อยากได้สักองค์ แต่กูพระใหม่ๆกูไม่เอาชอบพระเก่าๆแก่ๆมีไหมพระเก่าๆแก่ๆมีนอนเอยอยู่ในกุฏิ เอาไหมอ่ะบิณฑบาตไม่รอดจะเอาไปไหนก็เอาไปเด้อ โอ้ยไม่เอาเว้ย ขี้เกียจพาไปล้างขี้ มาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ ไม่รู้หนุกไปหน้าแล้ว ลำบาก ทีนี้คนเราพยายามหลีกเลี่ยงประตูตารางหันมาเข้าประตูวัด มึงเห็นไหมล่ะกูไปไหนกูแขวนแต่พระตลอดแขวนไว้ทำไมพระ แขวนไว้คุ้มครองแล้วมึงถือมีดพระมึงถือไปไหนอ่ะอ๋อกูเจอพระอ่อนกูพอได้กิน มึงพาพระไปทำอะไรได้ แขวนไปเป็นพวงก็ไปทำอะไรผ่าพร้าวได้เหรอ ฮะกูถามดูนี่ พระเอาไว้คุ้มครองมึงเข้าใจไหมมีพระที่คอดีกว่ามีมีดพระไม่รู้มีมีดพระ ดีกูถือว่า ไม่รู้ว่ากูควันคอพระจะตั้งอยู่หลายองค์แล้วเนี่ย ควันคอใครควันคอคนนะพระที่แขวนหล่น รู้ด้วยนะกูบอกรู้จ้ะว่ากูเป็นคนไม่ยอมใครอ่ะ
นายจงอ่างเป็นคนมุทะลุดุดัน
อ๋อนิสัยผมแบบนี้พูดจริงทำจริงผมยอมขึ้นศาลดีกว่าขึ้นเมรุ พูดจริงอ่ะ คนเราขึ้นศาลมีตังหลายล้านไม่ติดนะเพื่อน แต่ถ้าขึ้นเมรุน่ะ <laughs> มี100 ล้านก็ไม่เกี่ยวถ้าลนวานแล้วติดถึงรังเคยแหละ
พูดจาแบบนี้ไม่ดีอ่ะ ทีนี้ตอนนี้ลูกของนายทหารพูนนี่ก็ได้สำเร็จการเรียนแล้วได้แต่งงานแล้วหรือยัง
กราบเรียนพระองค์พระเจ้าค่ะลูกเกล้ากระหม่อมนี่เป็นเด็กดีทุกคนเพราะพ่อแม่สอนมาดี ลูกสาวเกล้ากระหม่อมผมภูมิใจที่ลูกผมพอเรียนจบและแต่งงานทุกคนไม่เคยหนีตามผัว ไม่เหมือนลูกใครบางคนที่หนีตามผัวจังนั้นเลยมึงพูดได้ดีนี่ งั้นมาพูดให้ชัดๆว่าลูกกูหนีตามผัว กูควันหัวจะกู เด็ดเดี๋ยวมึงกูเกี่ยวหูจะเลย มึงพูดให้ชัดว่าลูกกูนี่หนีตามผัวแล้วลูกมึงหนีตามผัวจริงแล้วหนีตามผัวแล้วมันเดือดร้อนใครขอข้าวสารใครไปหุงวันกี่กิโล ถามหน่อยดิ เศรษฐกิจแย่จะตายยังชอบพูดเรื่องคนอื่นแหม พวกไร่ขิงนี่ก็เหมือนเนี่ย แต่ละราย ชอบกันนักหนาพอรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนไหนหนีตามผัวสักคนแล้วไม่นอนแล้วกลางคืนกลางดึก ได้ไม้ไผ่คนละอันเดินลากตามยาวถนน ทำไมก็จะสอยดวงอาทิตย์ให้สว่างเร็วๆจะได้พูดเรื่องคนอื่น พอคนที่นี่ก็ไม่พูดอย่ารู้นะ กูรู้ปี นี่ ทีนี้ลูกเราตามผัวก็ไม่เดือดร้อนเคย จริงคนเราอย่าไปคิดมากมาย ทีนี้ลูกเราถึงตามผัวก็ได้ผัวรวยเว้ย บอกให้รู้เจ้าลูกกูถึงตามผัวก็ได้นายร้อย
แหมมาโม้ลูกเขาได้นายร้อย กูเห็นเขาลือกันแถวบ้านว่าลูกมึงได้กับนายสิบไม่ใช่เหรอ
นายสิบ 10 คนแล้วไม่ 100 เหรอ ฮะ ตั้งแต่จ่าถึงหมวด หวดเอาลูกกูทั้งนั้นแหละ อย่ามาเก่งกูบอยรู้นะ นั่นหมวดณรงค์นั่นลูกเขยกูนะ
รู้จักจะหาคนมีเงิน
อ้าว หาแล้วหาใช้ได้ดิ
มึงไม่รู้ว่าหมวดณรงค์เขามีเมียแล้ว
เอาแล้วทำไม
ให้ลูกไปเป็นเมียน้อยคนอื่นนี่มันดีเหรอ
อ๋อ ดีอะ ไม่ดีกว่าเป็นเมียหลวงเหรอ เป็นเมียน้อยคนอื่นนี่สบายใจกว่า ลองเปรียบเทียบเอา